โหนดเล็กลูกเพชรสายัณห์ชนกับโหนดงามปานเพชร โหนดเล็กชนกับโหนดปานเพชร โหนดงามปานเพชรกับโหนดงามปานเพชร โหนดงามปานเพชรของนายปานพัทลุง โหนดดำนี่คือโหนดเล็กลูกเพชรสายัณห์นะครับ โหนดเล็กลูกเพชรสายัณห์ ของนายจารุนบางปูชานครศรีธรรมราชนะครับ วัวนครกับวัวพัทลุง โหนดแดงกับโหนดงามปานเพชรของนายปานพัทลุง ค่อนข้างจะเปลิดเปลิดกัน ดำแดงแดงนะกันในจอทีวี โหนดดำนคร โหนดแดงพัทลุงครับ นี่ไอ้ดำนี่แทง60 คำต่อนาทีนะจังหวะ นี่ไอ้แดงตุงแล้ว แดงตุงไม่ใช่แทง ไอ้แดงว่าพอนี่แทงจะไหนว่าตุง <laughs> พอไอ้นู้นตุงจะไหนว่าแทง นี่ ขอขอบคุณคุณนามอน สุขมงคลกับนายหัวแดงเลยครับ นี่ แล้วก็พี่สามารถว่ารู้กรรมการบริหารนะครับ สู้กันหนุก ดำก็ชนดี แดงก็ชนหนุก ไอ้ดำก็บน แทงเร็ว แทงนัด แทงถ้าไม่ได้แทงอะไรจะเกิดขึ้น รุ่นกับรุ่น นี่อะไรว่าแข็งแรง แข็งแรง เขาจะได้เป็นคู่เอกรอบที่ 1 คู่เอกรอบที่ 1 อัดเข้าไป นี่ ป้ามา ป้ามา นี่ มันกันเลย คู่นี้มันปยากา นี่ นี่ หนุกกันเหลือเกิน คู่นี้หนุกกันเหลือเกิน มันปยาคาไปเลย โหนดแดง โหนดดำครับ แดงพัทลุงครับ แดงพัทลุง ดำจากนครศรีธรรมราช บางปูจ้า อำเภอปากพนัง นี่ ป้าไป ป้าไป ตีขึ้นมา ป้าไป ปลายยอด ไอ้ดำมีอาการ ไอ้ดำมีอาการปล่อยแดงตุง ไอ้แดงขนาดนี้ไม่แต่งเทียน นี่ ไอ้ดำป้าไป นี่ ไอ้แดงอัดเข้าไปเลย ดำป้าไปดำป้าไป ไอ้แดงก็มีปลายยอดปลายยอด นี่ไอ้ดำเดินนะไอ้แดงปลายยอดไอ้ดำป้าไปป้าไปป้าไปลำตีแปลงลำยกขึ้นมายกขึ้นมา สู้กับสู้ ลูกปัจจบุญเรียกว่ากับลมกับลมแต่ใจมันมาก มันไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว ลมปลาตาลม ไอ้แดงว่าเดี๋ยวนี้จะแต่งลางแกน นี่ไอ้แดงมีปลายยอด ไม่ตกใจไม่กลัว ไอ้ดำไปล่างไอ้แดงตุง นี่ไอ้แดงอัดยอดเข้าไป ราคาไม่ไปไหนนะครับราคาไม่ไปไหนตั้งแดงลำครับยังอยู่ที่เจ้าเบอร์ดำอยู่ ความได้เปรียบเสียเปรียบอย่างเบอร์ตัวกันนะอย่างเบอร์กันอยู่ ไอ้แดงว่าไม่ตื่นเต้นไม่ตื่นเต้นป้าไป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  นี่ไอ้ดำป้ามาไหม ดำก็ไม่กลัว ไอ้ดำโรยตัวไปล้างไอ้ดำโรยตัวไปล้างทุกประโยชน์ ไอ้ดำป้าไป ดำหนักคอนะครับ แดงปัตตาลุง นี่ นี่กล้าไปไหม นี่ประโยชน์มี ถ้าเหม็นว่านี้สักนิดเป็นเรื่องถ้านี้แม่สักนิดเป็นเรื่อง ป้าไป สาดกันสาดกัน ตั้งใจสู้ครับตั้งใจสู้
ก็มาโต๊ะไม่เลย ก็มาโค้งเรียนมาแล้วนะ แต่ถ้าลงทีนี้
นี่ ปลายยอดกับปลายยอดใครจะซับได้เร็วว่ากัน ใครจะซับยอดก่อนกัน ตัวที่ซับยอดก่อนก็ได้เปรียบไปนิดหนึ่ง ไอ้ดำข้าไป ป้าไปป้าไปไอ้แดงซับเป็นวาเลนไอ้แดงซับเป็นวาเลนแล้ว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 พลัดกันละไม้แลน ข้าไปไม้ข้าไปไม้ ข้าไปไม้นี่ นี่ กับสู้จนหนากับลูกเพชรบุญก้องธนายการรบวงสุดยอดมากๆ10 นาที10 นาทีลำไอ้กริงเกลือก อย่างไอ้ใกล้เคย นี่อย่างไอ้ใกล้เคยแล้วกันหนากับ10 นาที ร้อยจานนายว่าสุดยอดสุดยอดขั้นลุกขั้นคลุกคลูคลุกคลูลุก นี่คลุกคลูเดี๋ยวพอพาไปแข้ง
ตัวนี้ก็ช่วงกำลังขึ้นพลิกขึ้นเพชรตัวนี้ก็ได้ผลักกันขึ้นมาที่เราพา
พอพาไปประกวดนกเขา
ตกหนักไปไปความนอกขึ้นราคาเกือบขึ้นกลับมาเป็นควายชนะครับเรียกว่าแล้วก็เลยครับ
นาแล้วกับนาแล้ว สุดยอดมากๆครับสุดยอดมากๆชนะนะครับชนะ